Mister DIY จัดกิจกรรมพิธีเปิดสาขาใหม่อย่างยิ่งใหญ่ที่ Mister DIY สาขาที่ หกร้อยสามสิบสอง สาขาหนองกุง ขอนแก่น มาพร้อมกับสินค้าครบเครื่อง เรื่องของใช้ภายในบ้าน จัดกันอย่างจุใจ สาม วัน ตั้งแต่วันศุกร์ที่ เก้า มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก ถึงวันอาทิตย์ที่ สิบเอ็ด มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก นี้ เท่านั้นแจกจริงไม่ต้องลุ้น เพียงซื้อสินค้าครบ สามร้อย บาท รับฟรีร่ม Limited Edition หรือกระบอกน้ำ สองพัน มิลลิลิตร จาก Mister DIY จัดเต็มกับกิจกรรมสุดพิเศษในงานฉลองเปิดสาขาใหม่ พบกันในวันศุกร์ที่ เก้า มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก ถึงวันอาทิตย์ที่ สิบเอ็ด มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก นี้ เท่านั้น ร้าน Mister DIY มีสินค้ามากมายกว่า หนึ่งหมื่นแปดพัน รายการ ทั้งอุปกรณ์เครื่องมือช่าง เครื่องใช้ในครัวเรือน อุปกรณ์เครื่องใช้ไฟฟ้าในครัวเรือน อุปกรณ์เสริมในรถยนต์ อุปกรณ์ตกแต่งบ้าน และอื่นๆอีกมากมาย แน่นอนว่าช็อปได้ทุกวัน ครบเพื่อทุกคนที่ Mister DIY มากกว่า หกร้อย สาขา ทุกทิศทั่วไทยใกล้บ้านคุณ พบกับกิจกรรมเปิดตัวสาขาสุดพิเศษได้ ตั้งแต่วันศุกร์ที่ เก้า มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก ถึงวันอาทิตย์ที่ สิบเอ็ด มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก นี้ ที่ Mister DIY สาขาหนองกุง ขอนแก่น เพียงซื้อสินค้าครบ สามร้อย บาท รับฟรีร่ม Limited Edition หรือกระบอกน้ำ สองพัน มิลลิลิตร จาก Mister DIY พร้อมร่วมสนุกกับกิจกรรมพิธีเปิดสาขาใหม่ ได้ที่ Mister DIY สาขาหนองกุง ขอนแก่น อย่าลืมมาร่วมฉลองพิธีเปิดสาขา Mister DIY สาขาที่ หกร้อยสามสิบสอง สาขาหนองกุง ขอนแก่น ตั้งแต่วันศุกร์ที่ เก้า มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก ถึงวันอาทิตย์ที่ สิบเอ็ด มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก นี้ เท่านั้นมาก่อนมีสิทธิ์ก่อนช็อปด่วน ชวนแล้วนะ